สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูคลิปกันครับผม แต่คลิปที่เราจะมาดูวันนี้นะครับผมเป็นคลิปของ FC เนี่ย ก็คือว่าเมื่อวานเนี่ย มีเด็กเขามาบอกว่า พี่ครับผมขอยืมช่วงของพี่หน่อยได้ไหมครับ ช่วงกูว่าไม่มีสาระ ผมก็เลยบอก เอามาดูด้วยแล้วกัน และทีนี้เนี่ยน้องเขาก็ทำเสร็จแล้วครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า เป็นยังไงนะครับผม ตะลุยเซิร์ฟ Minecraft PE Plus น้องถ้าเกิดน้องจะเขียนคำว่า part เนี่ยให้เปลี่ยนตัว S เป็นตัว R นะครับผม มันจะแปลว่าตอนนะมัน part หมายถึงว่าตอนนะเน็ตไทยมันตูดมาก เหี้ยอะไรเนี่ย หมาก็เห่าอยู่นั่นแหละไอสัตว์ ช่วงกูว่าไม่มีสาระ รายการนี้เหมาะกับตับไตไส้พุงของทุกท่าน รายการนี้จะทำให้ทุกคนขำจนลืม เป็นรายการที่เวอร์ เวอร์วัง ชินจังอายมากๆว้าว
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันช่วงกูว่าไม่มีสาระ แบบนี้ก็ได้แล้ววะเนี่ย โอเค Hello World กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ G2 นะฮะ แน่นอนฮะนี่ที่สิงสถิตนะฮะ เดี๋ยววันนี้เล่นสกายวอลดีกว่าไหม นะฮะ ผิดล็อกอินอะไรอีกไหม <laughs> หน้าพี่โอ๊ตขึ้นจอเลย ไงฮะ สุดยอดมาก เดี๋ยวพีทล็อกอินอะไรอีกล่ะ ตัดแป๊บ โอเคฮะ Hello World อีกรอบ มาขุดหาเราดีกว่าฮะ โอ้โห เน็ตตูดมาก เฮ้ย skin พี่แชมป์เนี่ย skin พี่แชมป์ skin เท่ไหม
ใครคือพี่แชมป์วะ คือผมคิดว่าคุณผู้ชมบางคนน่าจะรู้แหละคนที่ติดตามผมก็คือ ช่องผมเนี่ยเวลาผมทำช่วงกูว่าไม่มีสาระเนี่ยหรือว่ามีสาระเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับเกม ใช่ไหม ถ้าคุณผู้ชมบางคนรู้ มันจะไม่เกี่ยวกับเกมเลย อันนี้เหมือนคล้ายๆกับน้องเขาแค่แบบว่าก็แค่เล่น Minecraft เฉยๆแล้วก็ ก๊อปคำของผมมาว่าแค่กูว่าไม่มีสาระเฉยแล้วมาใส่มันก็งั้นแหละ ความหมายของผมคือ ถ้าเกิดทำช่วงกูว่าไม่มีสาระจะไม่เกี่ยวกับเกมเลยมันจะไม่เกี่ยวกับเกมอะไรเลยแค่เราจะมาทำหาอะไรที่แบบว่ามันเป็นแบบว่าคือพออะไรที่แบบว่าคือทำแล้วมันไม่เกี่ยวกับเกมไงและทำให้มันดูว่ามันไร้สาระมากแค่ไหนมันเสียเวลากับการดูของคุณมากแค่ไหนเอง <laughs> อันนั้นคือความหมายของผมครับผมแต่ถ้าเกิดผมทำช่วงที่ว่ากูว่ามีสาระเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเกี่ยวแต่กับพวกแบบว่าคืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณดูแล้วมันมีความหมายสำหรับคุณแล้วมันพอเป็นความรู้นะครับผมคือน้องก็ถามมาว่าพอได้ไหมคุณผู้ชมดูคลิปในตอนนี้ของผมอยู่เนี่ย คุณผู้ชมอยากให้ผมพูดแบบไหน จะให้ผมพูดแบบว่าเสแสร้งหรือว่าให้พูดแบบตรงๆถ้าให้ผมพูดแบบเสแสร้งนะผมก็คงจะพูดแบบว่า ทำต่อไปครับผมน้องทำได้เก่งมากครับผมเชื่อว่าน้องเนี่ยต้องมีคนติดตามน้องเยอะกว่านี้แน่นอนแล้วผมหวังว่าน้องจะมีอนาคตที่ดีกว่านี้ครับผม cast เกมต่อไปครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเสแสร้งพูดครับผม แต่ถ้าเกิดผมพูดแบบว่าตรงๆล่ะคุณผู้ชมชอบไหมผมก็กลัวทำร้ายความรู้สึกน้องเขาด้วยสิแล้วถ้าให้พูดตรงๆว่าคลิปนี้สนุกไหมในสายตาของผมนะไม่ น้องครับคือทุกๆอย่างของชีวิตเด็กสมัยนี้เนี่ยคือมันต้องเป็น Minecraft ตลอดเลยใช่ไหมคือมันก็เป็นเกมที่ดีนะในสายตาของผมอะคือมันเป็นเกมที่ช่วยพัฒนาสมองแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีแต่ Minecraft ใช่ไหมคือแบบเวลาจะเริ่มแรกคิดอยากจะดังเมื่อไหร่ก็คือต้องเล่นเกม Minecraft เท่านั้นเหรอใช่ไหมคือต้องเล่นเกม Minecraft ใช่ไหมถึงจะเป็นคนดังได้อะไม่คือผมแนะนำนะครับว่าการทำ YouTube เนี่ยคุณแค่ทำอะไรในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณว่ามันเจ๋งพอคือแบบไม่ใช่แค่ Minecraft อะคือ Minecraft มันมีคนเล่นเยอะแล้วก็แค่นั่งเล่นเกมโง่ๆแล้วก็มาโปรโมทเซิร์ฟมาโปรโมทอย่างงู้นอย่างงี้งั้นมันไม่ใช่ครับผมแนะนำว่าคือคุณทำอะไรก็ได้ที่ว่าคิดว่ามันเป็นสาระพอคือแบบว่า คือทำอะไรก็ได้ที่แบบว่าคือมันน่าสนใจมากกว่านี้ครับผมไม่ใช่แค่ไอตัวสี่เหลี่ยมโง่ๆแต่ถ้าสมมติคุณคิดว่าการที่คุณทำ Minecraft เนี่ยมันเจ๋งพอคุณคิดว่าทำแล้วมันจะทำให้คนอื่นเขาตลกได้เนี่ยคุณก็ทำต่อไปครับผม เอาละครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรอดูคลิปของวันนี้ ที่ว่าคือมันจะตลกไหมคือผมก็ต้องขอโทษด้วยครับผมที่คลิปนี้มันไม่ตลก นะ ไม่ตลกจริงๆอะ ขอโทษด้วยนะครับผมที่คลิปนี้มันน่าเบื่อ เอาละครับผมก็ อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์อย่าลืมกด subscribe นะครับผม and thanks for watching ครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ bye
Take this bitch.